ข่าวเช้าจาก DDstory News สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเช้าจาก DDstory News ผม ดิฉันพิชา วันนี้เรามีข่าวร้อนที่ต้องรายงานด่วน ตอนนี้เราไปเกาะติดสถานการณ์ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลกับคุณนนที ผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรา คุณพิชาตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาล บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหล และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมคือ หลุมขนาดใหญ่ยักษ์ที่ทำให้ถนนทั้งสายหายไปในพริบตา หลุมนี้มีขนาดกว้าง สามสิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตร และลึกถึง ห้าสิบ เมตร ทางโรงพยาบาล ได้ทำการอพยพคนไข้ทั้งหมดออกมาแล้วเพื่อความปลอดภัย และตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมอพิมพ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล คุณหมอการอพยพเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีไหม เราได้ทำการอพยพคนไข้ทั้งหมดไปยังอาคารที่ปลอดภัย และประสานงานกับโรงพยาบาลใกล้เคียง เพื่อรองรับคนไข้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ขอบคุณคุณหมอพิมพ์มาก ตอนนี้ผมอยู่กับผู้กองเอกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลพื้นที่ ผู้กองสถานการณ์การจราจรเป็นอย่างไรบ้าง เราได้ทำการปิดกั้นเส้นทางทั้งหมด และขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่นี้โดยเด็ดขาด เพราะเป็นเขตอันตราย คุณพิชาตอนนี้สถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และทางเจ้าหน้าที่ได้เตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณคุณนาทีมาก และขอให้ประชาชนที่ต้องสัญจรผ่านเส้นทางนี้ โปรดใช้ความระมัดระวัง และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้ทราบเป็นระยะ สำหรับวันนี้ ข่าวเช้าจาก DDstory News ขอลาไปก่อน สวัสดี